Bua, tất cả những người khác hay lý do. Tất cả những người khác, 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 người

โกเลไฮเตียมอเชชามันยอดตัวพอให้เตียอิสอยุนโดอยู่เนี่ยอยู่สื่น้อยออยู่ว่าดาวครัววันนี้โอยายผู้ปลีโซยาโซจานนี่เยอะว่ะอีอิสอมองลีเกจใจว่าเจ้าพ่อเยอะเยอะเจ๊กูกูซาให้เตีย คนอยาอี้ยึดอี้ขออวันอวตัจอนใส่เนอหนูจีมวดทางเลือกนะวิญญาณเนอหล่อน้อยอีตู้ตึกเติดหนูจีฟีโยนหลอนิจานี่จีฟีโย่เทียนน้องเที่เวาลิจานหนูจีฟียย่โม่หนูลูสเซียนอจอนตัวกระตือเนอกูทอใส่โอริหฮถือให้เตียกูเป็นตัวแทนให้โต่เนอจอนใส่เอาไปเล่นหยอกเนอปูสาเจาะไฮเตีย thổ nê sở đơ lửa cái <laughs> lửa to phù phi cho thầy nó nhóc tư nê chỉ tí vũ sái Chị hãy tay phô,

ช่วยอยากช่วยใจแต่เราตัวจีน่าเป็นห่วงเบาเลวอยวแต่สินาอวเลี่ยหานุยเจริญดองเลยในยิ่งป้ให้เตียอยู่จอนใส่มงเนี่ยน้อยยิ่งเราบัวหรือซาโตรเตเนี่ยผับเตเนียบาร์เตเนี่ยคาราโอเกะเลยคนนอกูสาเตเนยิ่งจีเถียงหรือยิ่งเราปอปอแต่ขามัวเทียยิ่งหนอหล่อจังยิ่งเรามัวเลยเตียกูสาเตียวิยาหิเตียอยู่มัวอยู่ในกรอบบางอย่างหนึ่ง นูกดขี่ตัวอยู่จนใส่นาะหนูจีฝียอวานนูโยจีมั่วจุดยืนเรโหสังคมมาหนูเที่ยต้องดินรนออกไปแล้วหนูมูซอนใหญ่เราขัดตืในปุตีมุมลงให้แต่หนูอขัดตื้อหนูวาด้จีรองีิจ้าหนูปุ่นจีเกสอนใหญ่กูสาต่วนจงช่วยสาดแต่อยู่ไม่ตุงใส่กูก่อนหนูก็ชีมัวุนองเก้าองซ์นจท้อ thọt đi thọt cà lọt cà lọt đơ trông mong cú bỏ nó lọt lại hê đi tây thổ lỡ tư mòn đòn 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 hãy chừng vô xiên trò mù sư vì yở gọi hồi tên xài lọn yở chimo chơ chọ và bông trông sư ต่ฉ well, like ันกูายนมากูขาเกีรติง้กูถือตนให้เจ้ก้อนงกูยิ่งชเตาแตนปัจจัยนั้นโดยาโอตยู่ก่นงจิตอนียิ่เนยติ้นใสรนี่ยเยูรประกันเต่าให้เจ้แต่ชินนอนเนี่ยติ้นใส่ในเมยนหรือน้อนึ่ควกเียน่งยยน้ร้อง้ เีมอเจกูถือเ่กกูจะผลในอยยอนย้อนเติมร้นร้าระหว่างจะติ่นอวผกูเทียจะติ่งอวผเชียมาอยู่จะติ่งอโผล่นร้านามาเน่ยมัวขออวยยให้เตาโลยยกขวักียขวักียเก๋วอวัตุนใส่เช่งเก๋ว้ตุนยาเช่งนาหล่อโจโจอยู่เปียเราโยุมลงตั้งแต่เยอะหล่อจนอวัยอยู่ล้อมแต่ชีเป้ชีพวันเชียเด็ย

giờ có một có một quần thôi <laughs> nhá có một cho con luôn nên ta hồn tê dân trí kể tới mình đã chi là tỏ trí vừa kẻ vấn đề rồi nha cha ai giờ chỉ con à giờ mua tới trâu là muốn tử họ cho trí tới đã có cho có có đã chi สิ่งจ้องไปจอม้งไป๋จงเป๋มวตุมวลใสยไปควกควกเห้เหตุนันตาหลอนเช่โอเลหายปกูจิตเพยานเชเตเตียตรงมีหัวมามีหัวยชิงก้าเชยเดียติเตียเอลหายหลมมุนเดไปีโครงสร้างไป๋ลีเออการิเจม้งมานือจังโมต่กันขอว่าอ่าให้จังอยไฟมีหัวอ่าอวโตอ่านยเป็นปัญหานันต thổ chi tôn rau e cú cú tu mua ý lo lụt chế rồi cú hay tiệt à, có mua mông bỏ trà mà cú thiết cho con lợp bỏ cú đá cú cua à cú hay kia tiệt cú ít tuân xài cú chính sẽ nó thế chi thổ rau ta e lụt chay xơ cá lợt xơ chế แลยยิ่งรู้อยู่ตรงเลกคูเแลยวยิ่งใช้จิตอยู่รีอีตุนใส่ตรงเลกคูแต่ชีขอจิท่องคูเนี่ยจะยอมแต่ขอเกิดักเกิวขัวอวให้อย่างก็เลยจะยองม้ออยู่ตู้เจ้ามูโตได้ขัวตรงอยู่ตรงเลกคูเกิดักเกิดขัวเสอดอวใหลเสอย้อนแค่เกิดักเกิดขัวจุอย่างนึงนี่คือศูนย์รวมศูนย์รวมจิตใจเจ อยู่เนี่ยอยู่สีรู้ชีไฟอยู่รอในส่วนของพิธีกรรมที่หนือเเป็นศูนย์รวมจิตใจตรงนั้นเราเหมือนถูกตัดออกมากูตรหนักรู้รอให้เตียกูเจอปัญหากูเจอว่าปัญหาที่โอทอกูมอเชชเชียโนเจนิยาทอกาเตียโถ thổ à, lỡ giữa cho chia với cho à giữa cho chia với thì à yêu chủ mùa y cùng cùng với à, lưu chia cùng soi đôi chia với cho tôi lõng tôi vô nhóm có thư nhớ chủ một to lò เจมาต่อรไอ้หรือเจ้อไอ้อาชีลหรือเชอนอไปเที่ยวหรือชู้หรืออู้หรือนอไปแช่ไอ้ก็บริหารกาลู้ชงเชื้ออีสืธอยโยรอล้อรอมูเจบริหรห้รู้ลูที่นอเจะจิเคยจิเคยพลาดเดี๋ยวกูยิ่งให้กิดแต่ไปไปอีครอบครัวกู้ย่อ khắp rồi hết chỉ cho lên nó lo cho lo rong thì á giờ tôi lo tôi yêu mình còn lo lấy chủ một to cho lo lửa chia cho lo lửa số nè ai đi tay kha kha chia chu trái nè nói giờ khó và và ai cho <laughs> con cha

Shen kê chị dòng ai yuin khao luôn chia a dò yu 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 yu

ตัวต้นจะโตขนเตนี้เจีเจ่ยลราอยู่ที่ปกกาอยู่ที่หลี่จอยู่อ๋อหลจียโคนท่าควคงแกพูดกันมาใช่ไหมเล่าสู่กันมาเนี่ยเขากลัวว่าเดี๋ยวเข้ามาเนี่ยทำให้ทำหาอก้ไม่ขึ้นแล้วก็อีกอย่างคือมงนี่กลัวเรื่องอในวงตระกูลแซ่เนาะมันใหญ่เนาะอาชีว่า เอาบ้านเนี้ยแท่เนี้ยเอาพู้หญิงเข้ามาอยู่เนี่ยก็เลยทําให้ทั้งตระกูลเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเขาแคร์ในตระกูลไงมันไม่มีการพิสูจน์อ่ะแต่ว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะเขาก็จะโทษอ่ะแต่เขาไม่ได้พิสูจน์ว่าเป็นเพราะรถชนปีเนี้ยผู้หญิงคนนี้เข้ามาเนี่ยรถชนคนนี้ตายอ่ะเขาไม่ได้พิสูจน์ว่ามันเพราะจริงหรือเปล่าแต่มันชนตายแล้วเพราะผู้หญิงคนนี้เข้ามาเขาไม่ได้พิสูจน์ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ แต่เขาก็โทษแล้วเป็นเพาะไป่างนี้พิสูจน์ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงอะใช่ไหมมองไม่เห็นอะเราไม่มีจุดยืนนั่นแหละตรงนั้นอะเราไม่กล้าย,ยืนว่าเราไม่กล้าฟันทงว่าเรายืนตรงนี้เราจะปลอดภัยแล้วยืนตรงนี้เราจะดีแล้วเงี้ยอย่างที่ว่าเราป่วยขึ้นมาเขาก็ไม่รู้ว่าจะเรียกขวัญยังไงทํายังไงให้เราเนี่ยดีขึ้นอย่างเงี้ยเพื่อความสบายใจของเราคือเราคือไม่มีจุดยืนแล้วทำให้เรากลัวแล้วอะกลัวมากๆด้วย มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะแต่เรากลัวแล้วก็อีกอย่างหนึง่งเวลาเขาทาพิธีกรรมเนี่ยเราอยู่ในเรายังอยู่ในตระก,กูลของเขาอยู่แต่ว่าเป่นไปแต่งงานกลับมาเนี่ยเวลาเขาทาพิธีกรรมเขาไม่เอาเราเข้าร่วมไงก็มีความสุขน้อยใจเสียใจทําไมเราเป็นพี่น้องกันต้องทําแบบนี้อย่างเงี้ยคนเนี้ยถือผีเนี่ยมาเข้าบ้านเราก็ไม่ได้อยู่บ้านนี้ก็ไม่ได้ทำให้เราท้อไงเราไม่มีจุดยืนยิ่งยิ่งป่วยก็ยิ่งป่วยหนักอีกนะพี่นี่ ป่วยจนเขาไม่กล้าเรียกขวัญนะเขาว่าไม่รู้จะเรียกไปให้ตระก,กูลไหนอย่างนี้นี่มีใครไม่เรียกขวัญให้อไงตีหนึ่งไปยอมสัตสังคมอยู่จอยเนี่ยสถานภาพตือรอไปต้องการสังคมแต่ชีิยอเตจับเปหนียวเนี่ยสถานภาพไม่หนอเอไปต้องมโนใจเหรอเนี่ยอย่มุ่งกลงในเธอป้ตื้อ เนื้อเยอรากล่องว้วดาวครัวเนือเต้าชีฟิเลรากล่องไ้เนื้อเนื้อเยอะมูหรอาตื้อใช้ม้วเชจ่อหรือจ่อเก๋ใช่ชนืยอมูก่อนเนื้ม้วอีป้าอีเปอรก่อนเนื้ก่อนเนื้ม้วเชรองเชียเตียอเนื้อเยอะเหลยอีตัอเลอชัวอีใช้ชัวให้ความสำคัญเฮียว่าเชอจ่อเชียเตียอเนื้องม้วอีป้านื้อเยอมูก่องป้านื้อ ปัญหาปัญหาสังคมที่จะป็นเนี่ยนอยอนจีนอเจย่อยเตียในเรื่องของอความเชื่อเราชีเรื่องทางจิตใจเจจักลีเนาะแต่ชินเดขอว่าปัญหาสังคมที่เจ้าอว่นยอนจีกับเปล๊ลีสังคมมองอว่าอิลูเชอิลูชอบนุยโยเห็นภาพชับชับเปลือยเจโอลิไฮโถมวยงานสังคมจจไฮงานปลอตัวเราชีงานแต่งเต้ Ay, yêu bôi, yêu sắm bay, hết yêu chimu kong lưng lưng, yêu chu mua palo. A moa y lu ngan sop. Yako y lu ka có lu ka y lu ka y lu tsi họ or luta hoa mua paloa. Lo mua Ta chi hoa luôn chia ka hoa yên yu tsi lu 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 lu

ที่ผ่านมาที่เราเห็นปัญหามาโดยตลอดก็คือ,อมีหลายครอบครัวพอเด็กผู้หญิงกลับมาเนี่ยอันหนึ่งเหมือนกันก็คือว่าพ่อแม่ก็จะรู้สึกว่าเสียหน้าเหมือนกันว่าคุณเนี่ยมีลูกสาวคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะแล้วก็กลับมาพ่อแม่ก็จะแนะนําให้ลูกสาวออกจากบ้านไปหางานทําอยู่ในเมืองนะคะแล้วหลายคนก็ก็จะไปนับถือศาสนา อย่างเช่นศาสนาคริสต์บ้างศาสนาอิสลามบ้างเนี่ยก็จะเป็นทางออกของผู้หญิงแต่และคนที่เวลามาอยู่กับพ่อแม่แล้วอยู่ไม่ได้เนื่องจากว่าไม่สามารถร่วมร่างขัวกับพ่อแม่ได้ก็ต้องมีทางออกของตัวเองพี่น้องก็ไม่ยอมรับใช่ไหมก็ต่อว่าให้อีกแล้วก็พอออกไปข้างนอกอย่างออกจากอยู่ในสังคมม้งในสมัยเนี่ยคือก็จะดูถูกไงไปไหนเขาก็จะเกาะแกะจะ้ คุยโน่นคุยน,น,ยนี่แล้วก็สมมติว่า,าผู้ชายคนนี้ไปด้วยเดี๋ยวก็จะบอกว่าได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะก็จะบอกเพื่อนว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้ได้แล้วนะฉันได้แล้วนะทําให้เขาเสียหายแล้วทำให้เขาไม่อยากออกจากสังคมไม่อยากจะเข้ามาสู่สังคมม้งตรงนี้เลยเดีวเขาจะหลบหน้าหลบตาบางทีไปอยู่สวนไปนอนสวนเป็นปีนะจนพี่ไม่รู้ว่ามันไปไหนเลยนะบางทีลืมเ้ยน้องคนนี้ไปไหนวะเพราะว่าเขาไม่กล้าเข้าชชสังคม,มงเเราเนี่ย เราน่าจะคิดถึงเรื่องศักดิ์ศรีก่อนนะเพราะว่าไม่ว่าจะมีสามีหรือไม่มีสามีเนี่ยจะเป็นแม่ไม้แม่หยาก็ช่งเหอะเราต้องให้ให้ใหเกียรติเขาด้วยไม่ใช่ว่าคนนี้ไม่มีสามีนะอยากจะจับอยากจะอะไรก็ได้ทั้งสิ้นเนี่ยพี่วา่าตรงนี้มันไม่ใช่พี่อยากจะให้ทุกคนถือว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลยฉันจะชอบคุณหรือไม่ชอบฉันจะมาจับฉันเนี่ยต้องถามก่อนไม่ใช่ว่า เป็นแม่ไม่แม่แมยาก็าอยากจะกอดก็กอดเลยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่เนาะมันทำให้ผู้หญิงมง้งบางคนเขาไม่กล้าพูดไง mm hmm. เขาคือคิดว่าเราเป็นผู้หญิงเป็นผู้อ่าไม่มีสามีเป็นของสาธรารณะเนี mm ่ย hmm. ใครจะจับก็ได้เพราะว่า mm hmm. เขาคงไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดไง mm hmm. ว่ามันพูดไม่ได้เพราะว่าเป็นการปฏิบัติมานานเนาะ mm hmm. เห็นวิถีชีวิตม้งเป็นอย่างนี้ คนผู้หญิงคนนึงโดนผู้ชายจับสี่ห้าโคนอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าวุ่นวายอ่ะหนึ่งถ้่าวัวไวปุ๊บนะไม่ใช่ว่าผู้ชายเสียหายเราเนี่ยเสียหายอีกเป็นทําตัวไม่ดีนั่นแหละเขาถึงทำอย่างนีงนน้เราก็อยู่ของเราดีๆเราไม่ได้ไปอ่อยเหียให้เขาว่าเออฉันเนี่ยไม่มีสามีนะฉันต้องการในหน,หนู่นนี่นะ<ม>เขารู้ว่าเราม,มีสามีอย่างเดียวเขาก็มาจับเราละอย่างนี้ทำให้ผู้หญิงต้องต้องปกป้องตัวเองว่าไม่ต้องพูดดีกว่าพูดไปแล้วก็ต้องเสียอีกเนี่ยก็เลยไม่กล้าพูดกันเีย อยาขอให้ผู้ใช้ทุกคนที่เป็นม้งว่าอาจจะไม่เหมารวมมนวะว่าเราต้องให้เกียรติเขาบ้างอ,อโดยสดตัวนี่จริงๆเชื่อว่าวัฒนธรรมหรือประเพณีที่ท,ที่มีการยึดถือปฏิบัติตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะ ก็ล้วนแล้วเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มันมีเหตุมีผลที่ทําให้มีการยึดป,ปฏิบัติอย่างนั้นมาเนาะแต่ว่าณปัจจุบันที่สังคมมีการเปลี่ยนแปลงบริบทอะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะเยอะละ,ละก็อยากที่จะให้มีการมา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 ,มา,มาดูมาทบทวนว่าอะไรวัฒนธรรมหรือป,ประเพณีตัวไหนบ้างที่มันมีผลกระทบหรือว่าเป็นอุปสรรคในการดํารงวิถีชีวิตของ ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนาะไม่ว่าจะเป็นเพราะไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวที่ที่เป็นอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเยาวชนเองหรือคนเท่าคนแก่เองที่บทบาทลดลงไปเยอะมากๆหรือว่าแม้แต่พ่อบ้านแม้แต่ผู้ชายเองเนาะซึ่งวัฒนธรรมตัวไหนเราต้องมาช่วยกันดูว่าตัวไหนที่มันมีผลกระทบกับม้งบ้างเนาะก็จะต้องมาช่วยกันดูช่วยกันแก้ไขทีนี้เชื่อว่า,ามันมีที่ผ่านมามีหลายตัวที่มันมันแก้ได้มันแก้ได้เนาะแล้วก็ เฮ้ยทำไมบางตัวมันแก้ได้แต่ว่าตัวที่เป็นอุปสรรคกับชีวิตของกลุ่มนั้นๆเนี่ยม,มันไม่สามารถแก้ได้จริงๆหรอเนี่ย<ม>ก็อยากจะให้คน,คนผู้วุโสหรือว่าคนที่รู้เรื่องปรัชญาวัฒนธรรมจริงๆมาช่วยกันพูดคุยช่วยกันมองว่าอะไรที่เป็นปัญหาที่มันเป็นอุปสรรคที่ทําให้แก้ไม่ได้จริงๆเนาะเพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเราจะเห็นว่าทุกวันนี้เด็กๆเยาวชนที่มาเรียนหนังสือที่ได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมอื่นๆเนาะแล้วเขามองเห็นว่าเฮ้ยทำไมวัฒนธรรมตัวเองมัน ถ้าเราทําตามวัฒนธรรมวัฒนธรรมตัวเองนี้มันลําบากขนาดนี้เชียวหรอมันเป็นอุปสรรคต่อตัวเราขนาดนี้เชียวหรอมันเห็นอะไรกรณีที่เขาปฏิเสธวัฒนธรรมตัวเองเลยนะเพราะเขามองเห็นว่าถ้าฉันกลับมาในชุมชนตัวเองเนี่ยถ้าฉันกลับมายึดถือวัฒนธรรมตัวเองเนี่ยฉันไม่สามารถมีจู่ยืนไม่มีพื้นที่ตัวเองฉันไม่กลับมาดีกว่าอันนี้แค่คนสองคนที่เป็นนี้แล้วอนาคตเรื่อย เรื่อยๆถ้ามันเยาวชนหรือว่าผู้หญิงที่เขาได้รับการศึกษาเนี่ยเขาเริ่มลุกขึ้นเป็นอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปเนี่ยวัฒนธรรมมงก็ไม่มีละเพราะว่าทุกคนปฏิเสธวัฒนธรรมที่ดีงามของตัวเองดังนั้นก็อยากจะให้มาช่วยกันดูเนาะว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคกับวิถีชีวิตของอมองกันแน่เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้หญิงที่เป็นแต่งานแล้วหรือว่าผู้หญิงที่เป็นแม่ไม้อะไรก็ตามนี่เนาะซึ่ง เชื่อนะคะอันนี้ก็ด้วยด้วยที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งงานแล้วเนาะก็<ๆ>จะสะท้อนว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งงานแล้วเขาก็อยากที่จะรักษาชีวิตคู่ของเขาให้ตลอดรอดฟังไม่มีผู้หญิงที่แต่งงานแล้วอยากจะหย่าก,กันหลายๆครั้งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่ทุกวันนี้ที่ผู้นํากลัวว่าเฮ้ยถ้าเราเปิดโอกาสตัวนี้ไปแล้วน่ะจะทําให้ผู้หญิงเกิดการหย่าร้างกันมากขึ้นเป็นเปิดโอกาสให้ผู้หญิงในการหาผู้ชายหลายๆคนได้อันนี้ไม่จริง ขอ,ขอพูดนะตรงนี้ไม่จริงนะเพราะทุกคนเนชื่อว่าแต่งงานแล้วอยากจะมีชีวิตคู่ที่เป็นหนึ่งเดียวอยากจะประคับประคองชีวิตคู่ให้ตลอดรอดฟังแต่มต้องมาดูเหตุผลว่าอะไรที่ทําให้ชีวิตคู่ไม่สามารถไปตลอดรอดฝังแล้วมันช่วยกันแก้ไขสิ่งเหล่านี้มากกว่าแล้วมาช่วยดูว่าถ้าผู้หญิงคนหนึ่งหรือลูกสาวของเราหรือว่าแม่คนหนึ่งที่ไปใช้ชีวิตคู่ไม่ไมสมบูรณ์แล้วกลับมาเ,เราต้องทํายังไงให้ผู้หญิงคนนั้นมีพื้นที่อยู่ในชุมชนได้ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสูงบนวัฒนธรรมของตัวเองได้หรือว่าความเข้าใจของสังคมหรือแม้โดยเฉพาะในคนไทยเนี่ยความเข้าใจเรื่องความรุนแรงเนี่ยยังไม่เพียงพอหรือบางทีเข้าใจผิดๆนะคะยกตัวอย่างทีง่จริงๆแล้วความรุนแรงเนี่ยถ้าเราพูดถึง คนทั่วไปก็จะบอกว่าหมายถึงการใช้อาวุธทุบตีหรือการใช้กําลังร่างกายหรือการด่าทอซึ่งเป็นความรุนแรงที่เราเห็นได้นะคะระหว่างกลุ่มระหว่างบุคคลหรือกลุ่มหนึ่งต่อหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแล้วนั้นก็จะมีคนไปหยุดจะมีคนไปแจ้งตํารวจนะคะมีระบบกฎหมายรองรับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นกันได้ทั่วไปแต่ทีนี้มันมีความรุนแรงอีกตัวหนึ่งนะซึ่งคิดว่า